ดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆลูกดวงที่น่ารักของนุ่นทุกคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาในคลิป Pick A Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ อะไรคือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ ให้คุณตั้งสมาธินะคะ แล้วก็อธิษฐานเนาะไพ่ทั้งหมดอ่ะมันจะมี2กอง อันนี้คือกองที่1นี่คือกองที่2นะคะ ให้เพื่อนๆหลับตาก่อนนะคะ และอธิษฐานว่าอะไรคือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณอยู่ แล้วก็เลือกไพ่นะคะ กองที่คุณรู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดมากที่สุดนะ น่าจะเลือกได้แล้วแหละ เดี๋ยวนุ่นขออ่านไพ่กองแรกเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นุ่นมานะคะ นุ่นจะตอบ ให้คิวภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ หรือใครที่ต้องการสมัครสมาชิกนะคะ จะมี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท ใครต้องการจะสั่งซื้อนะคะ สินค้าจะเป็นครีมกันแดดนะคะ หรือหนังสือนิยายนะคะ แอดไลน์นุ่นมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวตนของคุณก่อนตัวตนของเขานะคะ เขาได้ควีนถือเหรียญ 4 เหรียญ Chariot Judgment <coughs> ส่วนไพ่ของคุณนะคะ ได้7ไม้เท้า ได้10เหรียญ10เหรียญเนาะโอเค The Star แล้วเด็กถือดาบนะคะ ไพ่ของคุณเนี่ย ไพ่ของเขาเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีนะคะ จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แต่ติดจะมีความนะคะ เปิดใจยาก เอาแต่ใจตัวเองนะคะ นุ่นขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ เปิดใจยาก มีความเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเดินทางบ่อย บางคนดีลกับคนต่างชาติต่างศาสนา หรือคนที่อยู่ไกลจากคุณ หรือว่ามีการแตกต่างกันเรื่องของ ความคิดทัศนคติหรือว่าอายุนะคะ หรือคุณอาจจะคุยกับชาวกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกก็ได้ เขาเนี่ยเป็นคนที่ พูดเก่งนะคะ มีการสื่อสารที่ดีนะคะ อาจจะโดดเด่นในเรื่องของโซเชียลก็ได้ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งประหยัดนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองนะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะมีนิสัยที่คล้ายๆผู้หญิงนะ บางคนอาจชอบเกี่ยวกับเรื่องของดนตรี เกี่ยวกับพวกของการงานศิลปะหรือเกี่ยวกับพวกดอกไม้นะคะ เป็นคนที่เปิดใจยากคนนึง แต่เป็นคนที่ชอบผจญภัยนะ ชอบการท่องเที่ยวนะคะ ส่วนตัวคุณนะคะส่วนตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ เปิดใจยากนะเรามองว่าคุณเปิดใจยากชอบการแข่งขันแต่มีความอบอุ่นคุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะคุณพ่อคุณแม่น้องชายน้องสาวแล้วเป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวเองคุณมีความเป็นเดอะสตาร์เป็นคนที่แบบ เฉิดฉายนะคะหรือมีออร่ามีแสงสว่างหรือว่าชอบ เป็นแสงสว่างให้คนอื่นๆด้วยนะคะคุณเป็นผู้ให้ที่ดีนะแต่บางครั้งคุณเองก็มีความเอาแต่ใจนะคะลึกๆแล้วคุณก็มีความเอาแต่ใจอยู่พอตัวเหมือนกันนะเป็นคนที่แบบพอบทจะงอแงก็งอแงเหมือนกันนะคะคุณอาจจะเป็นคน ราศีกุมนะคะหรือ อาจจะเกิดเดือนตุลา หรืออาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะ การพฤษภมังกรนะคะ หรือเป็นคนธาตุลมได้นะคะเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุไฟด้วยก็ได้เมษสิงห์ธนูนะคะอันนี้คือลักษณะนิสัยของตัวตนของคุณและเขานะ เดี๋ยวเรามาดูซิอะไรคือสิ่งที่เขาคิดนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณอยู่ คุณได้ไพ่นะคะ อัศวินเหรียญ9เหรียญ9ถ้วย The Fool นะคะ จริงๆอ่ะสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับตัวคุณอ่ะค่อนข้างที่จะดีนะคะค่อนข้างที่จะดีมากๆเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่นะคะมีความมั่นคงนะคะนิ่งจิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นผู้ให้แต่ก็มีความแบบมั่นๆเชิดๆนะคะเป็นคนที่ฐานะทางการงานการเงินดีเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะหรืออาจจะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวหรือเป็นคนที่มีตัวเลือกหรือเขารู้สึกว่าคุณมาเติมเต็มเขาความรู้สึกมันจะเป็นแบบเรื่อยๆนะคะชิลๆนะคะหรือคุณอาจจะดูสนุกสนานในความสัมพันธ์นี้หรือเขาเองก็ได้นะคะที่รู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วมันมีความสุขสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าอยากจะคุยกับคุณไปเรื่อยๆยังไม่ได้อยากรีบเพราะเขามีความสุขกับการได้พูดคุยกับคุณนะคะแล้วคุณเองเนี่ยเขาก็คงคิดว่าคุณเองก็คงเหมือนกันนะคะเขาเองเนี่ยรักอิสระนะคะรักห่วงความโสดมากๆนะคะแล้วก็ตัวเลือกเยอะนะแล้วเขาก็คิดว่าคุณเองก็เป็นเหมือนกับเขานะอันนี้นุ่นเปิดไพ่เพิ่มนะคะเขาก็คิดว่าคุณเองก็ต้องเหมือนกับเขาเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปเรื่อยๆมันไปชิลๆนะคะไม่ได้อยากรีบร้อนนะคะ เขาเองเนี่ยมองว่าคุณเซ็กซี่ด้วยนะมองว่าคุณเซ็กซี่แล้วเขาก็อาจจะแบบ มีความคิดเรื่องราวของ18บวกกับคุณด้วยนะ คุณทั้งสองคนอาจจะเป็นคนที่ เป็นแฟนเก่ากันไหมเป็นเพื่อนกันหรือเคยรู้จักกันมาก่อนเคยคุยกันหรือว่ารู้จักกันดีอยู่แล้วหรือตอนนี้รู้จักกันแล้วนะคะมันเป็นความผูกพันแบบ ที่มันรู้สึกพิเศษต่อกันนะคะแต่ว่ามันยังมีความไม่มั่นคงอยู่มันยังมีการไปกลับไปกลับในความสัมพันธ์หรือว่ามันยังไม่นิ่งอะค่ะในความสัมพันธ์นี้นะเขาเองเนี่ยก็ยังคิดว่าเขาเองก็ไม่ได้รีบนะเขาเหมือนเขารอได้อะค่ะถ้าถามว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาคิดอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปเรื่อยๆเขาอยากให้อิสระกับตัวเขาแล้วก็ให้อิสระกับตัวคุณนะคะ แต่คุณเป็นคนที่น่ารักนะในความรู้สึกของเขาอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรนะคะ High Priestess King ไม้เท้านะคะ7ดาบนะคะ7ดาบ แล้วก็4ดาบ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันยังเป็นความนิ่งเนาะมันดูนิ่งมันเหมือนกับมีการปิดกั้นความรู้สึกหรือไม่ยอมพูดความจริงไม่แสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริงหรือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ในอนาคตเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะเหมือนเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาจะคุยไปเรื่อยๆนะคะมีการแสดงออกแหละว่าสนใจคุณว่าคบคุณนะคะหรือให้คุณเป็นคนสำคัญแต่ไม่ระบุสถานะหรือจะมีช่วงหนึ่งที่ความสัมพันธ์มันเงียบนิ่งนะคะ ทำไมมันถึงเงียบนิ่งเดี๋ยวนุ่นขอเปิดไพ่เพิ่มดีกว่าเนาะเพื่อที่จะแบบขยายนะคะ ที่มันเงียบนิ่งเพราะว่าเขาเองเนี่ยอยากให้เวลามันนานกว่านี้หรือว่าใช้ความสุขให้เต็มที่ค่ะเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณและเขาเนี่ยมีความมั่นคงเหมือนกับให้คุณกับเขาเนี่ยไปทำอะไรให้เต็มที่กับชีวิตของตัวเองอะจนมีความสุขเต็มที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วค่อยคุยกันเรื่องของสถานะนะคะก็มีโอกาสที่จะมีสถานะกันในระยะยาวหรือมีโอกาสที่จะสมหวังและแต่งงานกันแต่ต้องใช้ระยะเวลานานบางคนเนี่ยคุยกันเป็นปีบางคนนะคะ4ปีบางคนรู้จักกันมาจะเป็น10ปีแล้วด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่นางฟ้านะคะอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ โซเมทคุณเป็นเนื้อคู่กันแหละ description แต่ตอนนี้มันอาจจะเก็บความรู้สึกเก็บซ่อนความรู้สึกหรือยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ For yourself เห็นไหมคือไพ่ก็ยังยืนยันว่าให้คุณนะคะนางฟ้าก็ยังยืนยันว่าให้คุณกับเขาเนี่ยใช้ความเป็นอิสระให้เต็มที่คืออิสระก่อนแล้วค่อยกลับมา ถ้ามันถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะค่อยแสดงออกค่อยเปิดเผยความรู้สึกเพราะยังไงคุณกับเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นคู่กันต่อให้ไปห่างกันไปหรือว่าแต่ไม่ได้ห่างหมายถึงเลิกกันนะห่างเพื่อไปใช้ชีวิตห่างเพื่อไปหาทำตามความฝันของตัวเองห่างเพื่อไปเติบโตค่ะเหมือนกับต่างคนต่างเติบโตแล้วค่อยกลับมาคุยกันนะคะเดี๋ยวดูราศีนะคะที่มันเกี่ยวข้องเอาข้อความของเขาก่อนดีกว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะเนาะเดี๋ยวค่อยราศีเนาะขอโทษที่ทำให้เสียใจ ฉันรักคุณ ว้าว แอบมอง อีกหนึ่งใบนะคะ คุณทำให้ฉันสดใส เขาเนี่ยอยากจะขอโทษคุณนะ ถ้าที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเสียใจ แต่เขาอยากให้คุณรู้นะคะ ว่าเขารักคุณนะ รักคุณมากๆ แล้วมีการแอบมองคุณอยู่ตลอด แล้วคุณนะคือคนที่ทำให้เขารู้สึกสดใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราศีเนาะที่มันเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ ราศีมีนค่ะ ราศีมังกร ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ เลขนะคะจะเป็นเลข 12 12 22 นะคะ 25 นะคะ37 35 นะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า อาหารอะไรนะคะ ที่มันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคุณหรือคุณกินแล้วมันจะดีในเสริมในความรักของคุณนะ อาจจะเป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์หรือเป็นสลัดเนาะสลัดโรลอันที่เป็นมีแป้งแล้วมีผักอยู่ข้างในนะคะหรือคุณเคยกินกับเขาก็ได้นะคะหรือชวนเขาไปกินนะคะไส้กรอก ฮอทดอกไส้กรอกอีสานอะไรก็ว่าไปนะคะชวนเขาไปกินแล้วมันจะเสริมความรักของคุณกับเขาหรือซื้อให้เขากินก็ได้นะคะ สิ่งที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะ อาจจะเป็นการทำอาหาร การทำอาหารขนมหวานนะคะ การตากผ้ามันอาจจะมีโมเมนต์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกันนะคะ การรดน้ำต้นไม้นะคะการต้มน้ำ เกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับผักนะคะเกี่ยวกับทะเล เกี่ยวกับเทียนหรือว่าอโรมาการนวดผ่อนคลายนะคะมันอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันระหว่างคุณกับเขาเนาะ วันที่นุ่นเห็นนะคะวันที่เห็น ดูซินุ่นดูซิว่าวันอะไรนะคะ วันที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ วันจันทร์ วันจันทร์กับวันอังคารนะคะ วันจันทร์กับวันอังคารวันพฤหัสได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทางสแตมให้นุ่นด้วยนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะหรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้วันนี้นุ่นไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะรักษาสุขภาพกันด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะมาต่อกันที่กองที่2นะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไป แล้วก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ หรือต้องการจะสั่งซื้อนะคะคูตาวิปครีมครีมกันแดดหนังสือนิยายนะคะ หรือต้องการสนับสนุนช่องก็ดูรายละเอียดใต้คลิป หรือจะอ่านหรือจะไลน์มาถามก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขานะคะเก้าถ้วยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เดท High Priestess 3ไม้เท้า แล้วก็ตัวคุณนะคะ8ไม้เท้า8เหรียญ คุณมีพลังงานของเลข8นะคะ5ถ้วย และคิง ดาบนะคะ เขาเนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี มีคนเข้าหาเยอะ มีคนรู้จักเยอะนะคะ เป็นคนที่ตาสวย รอยยิ้มนี่คือยิ้มทีนี่โอ้เหมือนโลกทั้งใบเปิดกว้างมากเลยนะคะ เขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครมา หรือเคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วเขาเพิ่งจบนะ เขาอาจจะรักกับคนไกล หรืออาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยหรืออยู่ไกลนะคะ เป็นคนต่างชาติได้นะ เขาเป็นคนที่มีความลึกลับในตัวเอง เป็นคนมีเซนส์หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาเขาจะดีมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เขาเองเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะหรือดูเหมือนเจ้าชู้ แต่จริงๆอาจจะไม่เจ้าชู้ก็ได้นะเขาเองเนี่ยอาจจะจบความสัมพันธ์มา เขาเนี่ยมีพลังงานของ ชาวต่างชาตินะคะ หรือเดือนกันยา หรือธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก เดือนมีนานะคะ หรือว่าธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ มันจะเป็นพลังงานแบบนั้น ส่วนตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่พูดเก่ง ใช้คำพูด ในการหาเงินหาทอง คุณอยู่ในช่วงของการเก็บเงิน คุณมีความเศร้า มีความเครียดในใจนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะตัดความเครียดนั้นทิ้ง พยายามที่จะ move on กับชีวิตของตัวเอง คุณอาจจะเศร้าเกี่ยวกับเรื่องของเขาก็ได้นะคะ เหมือนคุณพยายามจะ ไปต่อ พยายามที่จะ move on กับตัวเองให้ได้ พยายามที่จะตัดเรื่องความเครียดความเศร้านั้นออกไปนะคะ พยายามที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานหาเงิน หรือคุณอาจจะเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนกันนะคะ หรือคุณอาจจะไปรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณควรจะตัดความสัมพันธ์นี้ให้มันชัดเจนนะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมคุณมาทุกธาตุเลย หรือคุณอาจจะเป็นคนรวมธาตุก็ได้นะคะ เกิดในเดือนสิงหานะคะ เดือนพฤษภาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ อะไรคือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณอยู่1เหรียญ2ถ้วย เขารักคุณนะคะ เขาชอบคุณนะ เด็กถือดาบ คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นเด็กนะคะควีนถือถ้วย แต่เด็กคนนี้เป็นเด็กดื้อนะ เป็นเด็กดื้อนะคะ ไม่ใช่เด็กธรรมดานะคะ คุณดูเขาหันหลังให้คุณ แต่คุณน่ะมอบความรัก มอบความรู้สึกดีๆ ใส่ใจเขา เป็นพ่อพระแม่พระนะคะ อยากได้อะไร คอยสนับสนุน อยากได้อะไร คอยดูแลใจใส่นะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะไปปลูกต้นรักหรือไปมีความรักกับใครสักคน แล้วไม่ได้ดูคุณนะคะ แต่คุณให้ความรักเขาแหละ แต่ณตอนนี้เขามองว่าคุณคือสิ่งที่มีค่า คือความรักนะคะ แม้เขาจะดื้อหรือเขาจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ขอเปิดไพ่เพิ่มเนาะ เนี่ยแต่เขามองว่าคุณคือความสุข คุณคือทำให้ คือคุณคือคนที่ทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มาปรับทัศนคติของเขา เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนชิลๆสนุกสนาน หรือไม่ได้จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ แต่ตอนนี้คือเขาเหมือนจะจริงจังแล้วนะ เริ่มมีความเครียดนะคะ เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวนุ่นดูซิว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไร ทำไมคุณทำอะไร คุณไปโฟกัสที่การหาเงินหางานนะเนาะ ทำงานเนี่ยคุณเด็ดขาดนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ใบเดิม คุณมีความเด็ดขาด คุณไปสนใจในเรื่องของการเงินการงาน เพราะอะไรคะ คุณมีคำพูดที่โดดเด่น แล้วคุณเหมือนเฉิดฉายขึ้นมาในโลกโซเชียล หรือรักครั้งนี้มันเป็นรักออนไลน์นะคะ คุณอาจจะเจอกันน้อย คุณดูมีความลับ คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น คุณดูลึกลับมากขึ้น หรือคนคนนี้ชอบความลึกลับในตัวคุณนะ พอคุณดูลึกลับปุ๊บเขาก็เลยเริ่มสนใจอ่ะ เขาเริ่มมองว่าคุณมีเสน่ห์นะ สิ่งที่เขาคิดอะค่ะ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆนะ ณ ตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ อัศวินถ้วย The Sun คุณได้ทั้งสองถ้วยทั้ง The Sun แล้วมันตรงกันด้วยนะ 7ดาบ แล้วก็ควีนไม้เท้านะคะ เขาจะมีการส่องก่อน <laughs> ส่องแล้วส่องอีก ส่องว่าคุณทำอะไร ส่องว่าคุณเป็นยังไง ส่องแล้วก็เฝ้าดูคุณ เฝ้าทนุถนอมความรัก ส่องก่อนนะ แต่ยังไม่ทำอะไร เขาพร้อมที่จะเปิดใจให้คุณ พร้อมที่จะรักคุณแล้วนะ พร้อมแล้วล่ะค่ะ เหมือนกับเขาพร้อมแล้วนะ เนี่ยค่ะ เขาถ้ามารอบนี้เขาจะไม่ไปไหนแล้วนะคะ แล้วคุณก็ลดความดุลงหน่อยนะ คุณดุเกินไปเขาก็เลยกลัวๆนะคะ ดูเขาเก่งๆคุณน่ะ แต่จริงๆรอบนี้เขาน่าจะมาถาวรแล้วนะ ถ้าเขาพุ่งตรงมาเนี่ย เขาเป็นคนนะตอนนี้เขาชอบคุณรักคุณสนใจคุณแต่มีฟอร์มมีความขี้อายนะคะ คุณอาจจะดีลกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นผู้ชายที่อยู่ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือผู้ชายธาตุลมนะคะ เป็นถุนตุลกุมได้นะคะ หรือผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์ หรือธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาก็วนกระวายร้อนรนแล้วนะ เพราะว่าเขาอยากติดต่อสื่อสารจาก เขาเคยได้รับการติดต่อสื่อสารจากคุณ แต่ณตอนนี้คุณดูนิ่ง คุณดูเงียบ คุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะเห็นไหม คุณนิ่งไปแล้ว คุณกอดเก็บเงินนะคะ จากคนที่ให้ความรักเขาอ่ะ กลับมาให้ความรักตัวเอง กลับมากอดเงิน กลับมาสร้างความมั่นคง แล้วคุณก็ดันทำความมั่นคงนั้นสำเร็จ กลายเป็นว่าคุณไปมุ่งงาน แล้วคุณปิดใจให้เขา คุณอาจบางคนอาจจะบล็อกเขาด้วยซ้ำ หรือถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขาเนี่ย คุณก็บล็อกความรู้สึกที่มีให้เขานะคะ เรามองว่าเขาจะเป็นฝ่ายกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ ในการที่จะพยายามสื่อสารกับคุณ หรือว่าอาจจะหาวิธีง้อคุณแหละ แต่ตอนนี้เขาส่องนะ ส่องคุณกระจายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้อไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณกับเขานะคะ ไพ่ความรักไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่ความรัก ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณกับเขา Let go of control issue นะคะ Reject factor นะคะCodependency นะคะ จริงๆอ่ะปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ คุณอาจจะทำอะไรไม่ได้ควบคุมไม่ได้นะคะ คุณอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องเชื้อชาติศาสนาภาษาอายุสังคม หรือมีความแตกต่างอะไรกันนะแต่ในความแตกต่างเนี่ยมันเป็นเคมีพลังงานที่มันดึงดูดเข้าคุณกับเขาเข้าหากันนะ คุณมีพลังงานดึงดูดเขามากเลย คุณอาจจะไม่รู้ตัวในความแตกต่างนี้นะคะ แต่ถ้าตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ปล่อยทุกอย่างไปก่อนนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาตินะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ คุณทำให้ฉันรักและอยากปกป้อง ขอบคุณที่อยู่ข้างกันเสมอ แสดงว่าเขารู้นะว่าเมื่อก่อนคุณก็อยู่เคียงข้างเขาน่ะ จงรักคนที่เขารักคุณ รักแรกพบ เขารักคุณตั้งแต่แรกพบแล้วด้วยซ้ำนะ แล้วเขาก็อยากจะปกป้อง อยากรักและปกป้องคุณ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณอยู่ ขอบคุณที่คุณอยู่เคียงข้างเขาเสมอ เขาอาจจะเคยพูดนะคะว่าไปรักคนที่เขารักคุณเถอะ หรือเคยแสดงออกแบบนั้นนะ แต่ณตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วนะคะ ความรู้สึกเขาเปลี่ยนแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาไม่ผลักไสไล่ส่งแล้วนะ หรือจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าคุณคือคนที่เขาเนี่ยอยากรักและอยากปกป้องและไม่อยากให้คุณไปรักใครละ คือตอนนั้นปากมันพ่อยหรือมันพูดไปเองนะคะ อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ ราศีกรกฎ ราศีเมถุน ราศีพฤษภนะคะ อาหารนะคะที่กินแล้วมันจะดีระหว่างคุณกับเขาหรือจะชวนเขาไปกินก็ได้นะ เป็นพวกเครื่องดื่มน้ำผลไม้ไวน์นะคะ เครื่องดื่มต่างๆนะน้ำองุ่นก็ได้นะคะไอศครีมที่เป็นถ้วยนะคะพาเขาไปกินหรือซื้อไปให้เขานะคะมันก็จะเสริมดวงระหว่างคุณกับเขาอะไรที่มันเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะทุ่งนา สวนผักนะคะภูเขาวิวธรรมชาตินะคะหรือการไปปิกนิกนะคะไปการไปนั่งเล่นใต้ต้นไม้การมีขนมกินนะคะส่งขนมให้กันหรือดอกไม้สีส้มบางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือนะคะอันนี้คือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาวันนะคะเราของคุณกับเขาเนาะ เป็นวันอะไรได้บ้าง สักครู่นะคะ วันที่เกี่ยวข้องกับเขาคุณและเขานะคะ วัน จันทร์ วันเสาร์ วันพฤหัสนะคะ วันพุธนะคะ แล้วก็วันอังคารได้นะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะเลข4เลข3เลข2เลข7เลข43นะคะเลข6นะคะเลข5นะคะ เลข42นะคะเลข14เลข19นะคะเลข18เลข19นะคะ เลข33นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะหรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน นุ่นก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เสียสละเวลามาดูคลิปนะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย